ดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับวันนี้ก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับวันนี้ครับเราจะมาดูเรื่องหนอนนะครับ หนอนเจาะ มีสองชนิดนะครับหนอนเจาะกินเมล็ด ไม่กินเนื้อและก็หนอนเจาะกิน ผิวกินเนื้อแต่ไม่กินเมล็ดนะครับมีสองชนิดนะครับถ้าหนอนที่เจาะกินเมล็ดนี่ก็เรียกว่าหนอนใต้หรือว่าหนอนทั่วไปนะครับมันมีทั่วประเทศครับหนอนนี้ถ้าไม่ดูแลรักษานะครับ ไม่ว่าที่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีหนอนก็ไม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ทั้งสองชนิดนี้นะครับทั้งหนอนกินเม็ดและหนอนกินเนื้อกินเปลือกครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันนะครับว่าจริงหรือไม่ว่าหนอนมีสองชนิดนะครับ ครับนี่ครับ นี่รูเห็นนะครับนี่คือรูนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่ากันทั้งหมดนี้นะครับ ผ่ากันทั้งหมดนี้ครับ ทั้งสามลูกนะครับอันนี้นี่ก็รูเห็นไหม จะดูยากนะครับดูยากมากนะครับเห็นไหมอันนี้รูเดี๋ยวลูกนี้อีก นะครับลูกนี้เห็นอยู่นี้นะครับนี่คือรูหนอน คือหนอนชนิดนี้จะไม่มีตำหนิเป็นแผลให้เห็นนะครับไม่มีตำหนิเป็นแผลให้เห็น ว่า กินผิวและจะ เข้า มากินเนื้อนะครับหนอนนี้ไม่มีนะครับหนอนนี้ เมื่อเห็นเป็นอย่างนี้ครับตัวหนอนไม่มีแล้วนะครับเมื่อเห็นรูหนอนจะออกแล้วนะครับ หนอนจะออกไปแล้วเพื่อเราเห็นรูปุ๊บนะครับอันนี้ยากมากครับหนอนนี้ครับหนอนใต้ว่าหนอนทาง ทั่วไปนะครับ มีทั้งนั้นนะครับถ้าเราอยู่ในกระเดี๋ยวเรามาดูครับ หนอนทั้งสองชนิดหนอนทั้งสองชนิดนี้นะครับหนอนทั้งสองชนิดนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับพาดูกันนะครับพิสูจน์กันว่า มีสองชนิดจริงหรือไม่ครับอันนี้ก็น่าจะไม่มีตัวแล้วนะครับน่าจะไม่มีตัวแล้วเพราะมีรูอย่างนี้ไม่มีตัวแล้วครับทำไมหนอนถึงไม่มีรูไม่มีตัวเพราะว่า เมื่อเวลาทุเรียนสุกนะครับ พอสุกปั๊บเนี่ยจะมีกลิ่นแก๊สร้อนเนี่ยหนอนจะออกไปทันทีนะครับหนอนนี้จะมาช่วงลูกเล็กๆจะมา ฝังตัวอยู่ข้างในนะครับจะมาฝังตัวอยู่ตรงนี้ทางนี้นะครับแล้วก็พอทุเรียนเริ่มเม็ดเริ่มแก่นะครับ ก็จะมากินนะครับจะมากินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาผ่าดูนะครับ ทั้งสองชนิดนี้นะครับอันนี้ก็สามลูกนี้น่าจะไม่มีตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราผ่ากันทั้งหมดทั้งสามลูกนะครับพิสูจน์ ว่าหนอน กินเม็ดนะครับ ดูภายในครับ อันนี้ทุเรียน เนื้อค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีนะครับ หนีไปแล้วครับ นี่ครับ เจอความร้อนหนีนะครับ ไม่มีตัวแล้วครับไม่มีตัวครับกินแล้วขี้ออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับดูฝั่งอีกภูหนึ่ง มันลูกนี้มีสองรู ลูกนี้อีกรูหนึ่งเห็นไหมครับนี่รู ผ่าดู ดูนะครับเห็นนะครับ รู เราต้องค้นหาหนอนให้เจอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วครับนี่นะครับคือจะกินนะ นี่คือจะกินเม็ดในเอาปาดออกถ้าเราดูข้างบนจะมองไม่รู้นะครับเม็ดอยู่ปกตินะครับ เม็ดยังอยู่เป็นปกติเลยนะ เนี่ยคือกินเม็ดหนอนกินเม็ด หนอนนี้จะไม่กิน จะไม่แก้กินเนื้อนะครับ เป็นข่าวดังนะครับตอนนี้เรื่องปัญหาเรื่องหนอนหนอน ที่ส่งไปประเทศจีนแล้ว เจอหนอนมากนะครับ ไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวให้เห็นนะครับ แห้งหมดแล้วครับไส้ในแห้งหมดแล้วนะครับ นี่คือหนอนกินเม็ด ไม่มีตัวนะครับ ที่ขาวๆอันนี้ขุยๆเนี่ยคือ กินไส้ในหมดแล้วครับกินไส้ในอันนี้เหลือแต่เปลือกเหลือแต่เปลือก นะอันนี้เหลือแต่เปลือกแล้วนะครับ อันนี้ก็นะครับกินหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับข้างในเม็ดเดี๋ยวผมจะผ่าดูเม็ดข้างในที่เม็ดยังสมบูรณ์และตอนนี้เรามาดูเม็ดนี้กันบ้าง ถ้าดูปกติก็เหมือนเดิมนะครับเม็ดนี้นะครับ มาโชว์ข้างที่มันแอบเข้าไปนะนี่ครับรูผ่าอีกครับผ่าอีก ขอเจอสักตัวนะ ไม่มีเลยครับอันนี้น่าจะไม่ทันได้กินหมด ทุเรียนเกิดสุกมีความร้อนก่อนนะครับมีความร้อนก่อน เริ่มหนีออกไปนะครับแห้งเพราะมาแห้งนานนานมากเลยนะครับนะ ผมคาดว่าไปเป็นหลายวันแล้วครับเพราะไอ้ตรงนี้มันแห้งหมดแล้ว ปกติหนอนที่เข้ามานะครับมันจะกินเม็ดตรงนี้นะครับเม็ดเนี้ยโอ้ยโทษ นี่คือเม็ดในนั่นนี่เปลือกนะครับนี่เปลือกนี่คือเม็ดใน หนอนจะเข้ามากินเม็ดในนี้นะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้ที่กินหมดแล้วอันนี้ก็กินไม่ทันหมดน่าจะออกไปก่อนเพราะเจอความร้อนเจอทุเรียนสุก เพราะ ว่าก่อนที่จะ สุกนะครับทุกหนอนกำลังกินอยู่แล้วพอเจอแก๊สเจอเอทิลีนชุบเร่งให้สุกมันมีแก๊สร้อนนะครับทำให้ทุเรียนต้องหนีออกก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกอื่นกันบ้างนะ ครับหลังจากที่เราเมื่อกี้เราดูลูกที่หนอนกินเมล็ดแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูหนอนกินเนื้อหนอนกินผิวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่คือเราจะเห็นสัญลักษณ์เลยตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับตั้งแต่เล็กแล้วก็ขยายเรื่อยขยายเรื่อยขึ้นที่นี่หนอนกินเปลือกหนอนกินเปลือก หนอนกินผิวหนอนกินเนื้อทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะหาดูสักตัวนะครับ <laughs> ว่าเจอหรือไม่นะลองดู จะหาดูว่ายังเจอหรือไม่ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วภาคใต้ตอนบนจะเจอแบบนี้นะครับ เห็นแต่ไกลเห็นตำหนิแต่ไกลนะครับ เปลือกหนาครับ ลักษณะนี้คืออันนี้คือทุเรียนหล่นนะครับ หล่น แต่เราก็ต้องดูเนื้อภายในนะครับเรามาดูเนื้อภายใน ปกติครับไม่มีหนอนนะจะอยู่แต่แค่ผิว ไม่มีนะครับ ไม่มีเอาเดี๋ยวเราผ่าภู ผมอยากจะหาตัวหนอนทักตัวนึง อ๋อมีครับมี ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ อ๋อมีครับมีเห็นนะเห็นไหมครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ครับ ครับอันนี้ลักษณะหนอนที่ ไม่กินเนื้อนะครับไม่กินเม็ดในไม่กินเม็ดในหนอนแบบนี้ลักษณะนี้ไม่กินเม็ดใน นะครับ กินเนื้อนะครับกินเนื้อแต่ยังไม่ทันได้เข้าไปข้างในนะฮะท่านดูลักษณะตัวที่ออกมาจากตรงนี้นะครับ ลักษณะของหนอน อันนี้หนอนกินเนื้อ ไม่กินเม็ดในตัวค่อนข้างจะเล็กกว่านะตัวจะเล็ก ครับตัวไม่ใหญ่หนอนนี้เท่านี้นะครับเท่านี้นะ ระดับนี้นะ นี่หนอนกินเนื้อนะครับ ท่านดูฮะเจาะเปลือกมาทะลุบางนี้เลยนะ ตัวนี้วิ่งมานี้แล้วครับ เจอสองตัวครับหนอนกินเนื้อครับหนอนกินเนื้อ กับกินข้างในเน่าหมดเลยครับกินข้างในเห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน นะครับ ข้างในกินเละหมดเลยนะข้างในนี่เห็น เอาเม็ดมาดู เม็ดยังอยู่ปกตินะครับหนอนแบบนี้นะครับ เม็ดปกติครับกินข้างในเสียตัวนี้วิ่งมานี้แล้วครับ เจอสองตัวครับหนอนกินเนื้อครับหนอนกินเนื้อ กับกินข้างในเน่าหมดเลยครับกินข้างในเห็นนะ เดี๋ยวเรามา ดูข้างใน นะครับ ข้างในกินเละหมดเลยนะข้างในนี่เห็น เอาเม็ดมาดู เม็ดยังอยู่ปกตินะครับหนอนแบบนี้นะครับ เม็ดปกติครับ ครับอันนี้ก็หนอนนะครับนี่ตัวนี้ก็โดนมีดนะฮะโดนมีดตายไปแล้วนะแล้วดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นี่อีกตัวนึงฮะ ที่มีดเดี๋ยวผมจับดีกว่านะผมจับถือดีกว่ามันจะมองเห็น นี่ครับนี่คือหนอนที่กิน เนื้อนะครับ จะทำให้เนื้อนี่เละเหม็นเน่านะครับอันนี้คือหนอนกินเนื้อกินเปลือกนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้มันตัวโดนมีดนะครับเห็นไหม ผ่าออกมาตรงนี้เลยครับ และอันนี้ก็หนอนเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็โดนมีดเหมือนกันนะครับ ครับนี่ก็ตัวหนึ่งนะนี่ก็ตัวหนึ่งครับ โดนมีด ยังกระดุกกระดิกอยู่เลยนะ ครับ นี่คือลักษณะนะครับสรุปว่าหนอนมีสองชนิดนะครับกินเนื้อ กินเปลือกไม่กินเมล็ดแล้วก็อีกชนิดหนึ่งกินเมล็ดไม่กินเนื้อนะครับ ดูให้เห็นตัวกันชัดๆกำลังวิ่งกันเดวกระเดวอยู่กระดกกระเดกอยู่นะ นี่ ครับมาดูลักษณะหนอนครับที่กินเมล็ดนะครับกินเมล็ดในทุเรียนนะครับกินข้างในนะ เห็นครับนี่รู อันนี้ก็รูนะ นี่ครับเห็นนะครับ ลักษณะรูทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ไปแล้วครับนะส่วนใหญ่ได้80% นะครับหนอน จะออกจาก ทุเรียนแล้วนะครับจากลูกทุเรียนแล้วถ้ามีรูเห็นอย่างนี้นะครับ อาจจะหลงเหลืออยู่บ้างนะแต่ส่วนน้อยนะครับ นี่คือลักษณะหนอนที่กินเมล็ดนะครับกินเมล็ดทุเรียนนะครับ กินเม็ดในอันนี้หนอนนี้จะไม่กินเนื้อ นะครับส่วนใหญ่แล้วกินแต่เม็ดอ่ะ